เอาละครับ เราก็จะมาโปรโมท WarZ Serve DominicZ กันนะครับ นี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ครับ มีระบบใหม่ๆมากมาย เดี๋ยว เรามาดูรายการราคาปืนก่อนนะครับ ก็นี่ครับ เริ่มต้นก็มีปืนมาขายเท่านี้ครับ เรามาดูพวกกระสุนกัน นี่ครับ ก็ของไม่แพงเท่าไหร่ดอลลาร์ฟาร์มง่ายครับ พวกมีด ระเบิด เสื้อเกราะนะครับ จะมีพวก heavy พวกสว่านด้วยครับ จะส่วนมากจะ drop บอลนะครับผม อันนี้คือพวกอาหารพวกยาครับ เซิร์ฟนี้สามารถกดซื้อเหมือน NewZ นะครับ พิมพ์จำนวนที่เราจะซื้อไปได้นะครับ ก็อุปกรณ์แต่งปืน ทั่วไป ซึ่งเรามาดูตัวละครเซิร์ฟนี้กัน ซึ่งนี่เป็นตัวละครมีเสื้อนะครับ เป็นระบบแบบใหม่ด้วย นี่มีเสื้อแบบระบบใหม่เรียบร้อย ตัวละครมาวินด้วยครับ นี่ มีก๊อปเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่า นี่นะผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่เป็นเซิร์ฟ safe zone เดี๋ยวเราเข้าไปดูเซิร์ฟ safe zone กันดีกว่า
ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย
เรา
อ๋อ
พี่บิ
ก็มา
ดีเจเหรอ
งครับ
อยู่เซิร์ฟ safe zone ครับ
ใครบอกว่า
พี่บิงครับ
ก็นี่
ผมเองครับผม
ที่เป็นชุดเกราะ
พี่เดย์ครับ
น่าจะเป็นชุดเกราะใหม่ ใช่
ครับพี่บิงมี
นี่ตัวละครนะครับสามารถกดซื้อของได้
ขอพิมพ์เป็นภาษาบอลไว้ได้ไหมครับ
แล้วนี่เป็นตัวละครไว้เก็บของครับผม ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ฟาร์มบอสกันเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะตัดไปตอนฟาร์มบอสเลยแล้วกัน ครับหลังจากไปดูคลิปฟาร์มบอสแบบสั้นๆกันแล้วครับเราก็มาชมระบบของเซิร์ฟนี้เลยดีกว่า ก็กดไววิ่งนะครับผมลากของได้หมดนะครับ ก็มีระบบหมอบลุกไว้ด้วยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยว อันนี้ครับเซิร์ฟนี้คอมกากก็เล่นได้นะครับผม FPS มันจะสูงครับเพราะระบบเขาเอาหญ้าที่พื้นออกนะครับ แต่นี่ก็เล่นได้ของผมก็นี่อยู่ที่นี่ครับ FPS เซิร์ฟนี้ก็เขาตั้งค่าไว้สูงสุดก็คือน่าจะ260นะครับ เดี๋ยวนี่เราไปชมคลิป PVP เลยดีกว่าเดี๋ยวผมไปเล่น Nodrop ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ มาครับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวก่อนเลย
เอาครับนั่นก็ผมก็มีคลิปไม่มากครับผมถ่ายไว้ได้แค่นั้นเองครับก็เดี๋ยวยังไงผมค่อยทำคลิปเต็มแบบเล่น คลิป PVP เลยแล้วกันก็ ยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่ม ไว้ใน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ด้านล่างของ YouTube เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับจะมีแอดมินเขาจัดกิจกรรมบ่อยครับคนเยอะก็แจก GC ด้วยครับถ้าคนเกินจำนวนที่เขากำหนดไว้อะ ผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับขอบคุณครับ